วันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Arena Breakout นั่นเองนะครับคุณผู้ชมเออ วันนี้เรามีกิจกรรมมาบอกนะครับทุกคนห้ามพลาดเลยนะครับผมกิจกรรมนี้นะครับชื่อว่าเบรกร้อยเอาล้านนั่นเองเออโดยเงื่อนไขของกิจกรรมนะครับเราสามารถดูรายละเอียดกิจกรรมได้เลยนะครับก็จะมีของแจกมากมายโดยที่ของที่เป็นแบบทีมเนี่ยจะได้เยอะกว่านะครับเบ็ดเสร็จเนี่ยมูลค่ากว่าล้านบาทเลยนะคุณผู้ชม เราต้องไปจุดหมายปลายทางให้ได้ครับซึ่งมันจะปรากฏบนแผนที่ครับเป็นจุดเขียวๆนะก็คือจุดถอนกำลังนั่นเองเพียงแค่เพื่อนๆนะครับวิ่งไปที่จุดถอนกำลังนะครับแล้วก็รอนับวิครบนะครับเพื่อนๆก็จะผ่านภารกิจโอ้โอ้ผมจะตายผมจะตายต้องวิ่งไปที่จุดถอนกำลังสภาพจะถึงไหมจุดถอนเอาละทุกคนอยู่กับผมนะครับมีมีดอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้อุ้ยสวัสดีครับผมมาอือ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 อ้ายอ่ะอ้ายอ่ะถ้าแกแพ้มีดของฉันนะแต่ว่าแกกระจอกมากๆนี่ไงล่ะ <laughs> อย่าฉันจะถอนกำลัง <laughs> จุดเขียวอยู่ไหนมันจะมีพูแดงๆคุณผู้ชมที่ทำให้รู้ว่าเป็นจุดถอนตัวนะแล้วเราก็ต้องแบบอยู่ให้รอดจนถึงเวลากำหนดอะที่เขาบอกให้จุด จุด
สวัสดีครับ
อย่านะอย่าไม่มีใครเห็นหรอกไม่มีใครเห็น อย่าลืมกดติดตาม BaVinciplay สวัสดีคุณผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง BaVinciplay วันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Arena Breakout นั่นเองนะครับคุณผู้ชมเออเป็นเกมที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้นะครับเพราะว่าที่กล้าพูดเนี่ยเพราะว่าเขาเพิ่งได้รับรางวัลนะครับ The Best นะครับ Mobile นะครับเกมนั่นเองนะครับจากงาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับของปีนี้เลยนะคุณผู้ชม
เกมที่ได้รับรางวัล Best Mobile Game จากการร่วมโหวตของเหล่าเกมเมอร์ ได้แก่ Arena Breakout
โดยเกมนี้เนี่ยเป็นแนว FPS นะครับผมซึ่งมีระบบต่างๆมากมายและเน้นความสมจริงนะครับคุณผู้ชมเออสมจริงยังไงก็คือว่ามันเป็นแนว Open World นะคุณผู้ชมปกติอะเราจะเล่นเป็นรอบๆใช่ไหมเกมยิงปืนเหมือนเกมที่เรารู้อะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้ไม่ใช่นะคุณผู้ชมคือเราสามารถเข้าไปในสนามรบเมื่อไหร่ก็ได้และจะอยู่นานๆไปเลยก็ได้นะครับจะออกเมื่อไหร่ก็ได้เช่นเดียวกันนี่คือความสมจริงนะครับผมโดยวันนี้เราจะมาบอกเล่า เก้าสิบ นะครับคุณผู้ชมในหัวข้อรู้ก่อนเล่นนะครับสำหรับมือใหม่นั่นเองนะครับคุณผู้ชมโดยก่อนที่ผมเนี่ยจะไปชี้แจงและสอนเล่นนะครับคุณผู้ชมแบบว่าสิ่งที่ต้องรู้หลักๆเนาะวันนี้เรามีกิจกรรมมาบอกนะครับทุกคนห้ามพลาดเลยนะครับผมกิจกรรมนี้นะครับชื่อว่าเบรกร้อยเอาล้านนั่นเองเออโดยเงื่อนไขของกิจกรรมนะครับเราต้องมีเลเวลอย่างต่ำเลเวลห้านะครับคุณผู้ชมถึงจะมีอีเวนต์ตรงนี้เปิดนะครับก็วิธีการเข้าไปนะครับกดที่อีเวนต์นะครับแล้วก็กดไปที่จำกัดเวลานะครับคุณผู้ชมเสร็จแล้วนะครับเราก็กด Challenge Break ร้อย out ล้านนะครับตรงแถบนี้นะครับกดสมัครเข้าไปนะครับเราต้องสมัครนะครับสมัครได้ทุกอาทิตย์นะคุณผู้ชมอ่ะสามารถสมัครได้ทั้งแบบเดี่ยวนะครับแล้วก็ถ้าใครมีเพื่อนก็เป็นแบบทีมนะครับสามารถดูรายละเอียดกิจกรรมได้เลยนะครับก็จะมีของแจกมากมายโดยที่ ของที่เป็นแบบทีมเนี่ยจะได้เยอะกว่านะครับเบ็ดเสร็จเนี่ยมูลค่ากว่าล้านบาทเลยนะคุณผู้ชมนี่อันนี้ก็จะเป็นหน้ากิจกรรมแบบลงทะเบียนแบบเดี่ยวนะครับถ้าใครมีเพื่อนนะครับก็สามารถลงทะเบียนแบบกิจกรรมแบบทีมได้เช่นเดียวกันนะครับผมหน้าตาประมาณนี้โดยทุกสัปดาห์เนี่ยเขาจะแจกรางวัลนะครับมากกว่า สองพันห้าร้อย รางวัลเลยนะคุณผู้ชมนี่ไม่น้อยนะครับและถ้าสมมติเราเออได้ของรางวัลในสัปดาห์นี้หรือว่าเราปิ้วในสัปดาห์นี้คุณผู้ชมเราสามารถลงทะเบียนต่อได้ของสัปดาห์หน้านะไปเรื่อยๆนี่เบรกร้อยเอาล้านจริงปะดีเลิศปะเออก็อย่าลืมไปลงทะเบียนได้นะครับโดยถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถเอ่อโหลดเกมมาเล่นได้นะครับแล้วก็ลงทะเบียนผ่านเกมได้เลยผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดนะครับไว้ใต้คลิปให้แล้วนะครับคุณผู้ชมสามารถไปลงทะเบียนกันได้เลยนะแล้วก็กิจกรรมนี้นะครับมีตั้งแต่วันที่ สิบสอง ธันวาคมนะครับจนถึง เจ็ด มกราปีหน้านั่นเองนะครับรีบกันหน่อยนะครับได้ของฟรีนะคุณผู้ชมเออเอาละครับคุณผู้ชมเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเราไปดูสิ่งที่ต้องรู้ก่อนเล่นนะครับสำหรับมือใหม่นะครับไปดูกันเลยอย่างแรกเลยนะครับในเกมนี้เนี่ยวิธีการเอาชนะนะครับคุณผู้ชมก็คือเราต้องไปจุดหมายปลายทางให้ได้ครับซึ่งมันจะปรากฏบนแผนที่ครับเป็นจุดเขียวๆนะก็คือจุดถอนกำลังนั่นเองเพียงแค่เพื่อนๆนะครับวิ่งไปที่จุดถอนกำลังนะครับแล้วก็รอนับวิครบนะครับเพื่อนๆก็จะผ่านภารกิจแล้วแต่ระหว่างทางเนี่ยเราก็ต้องจัดการศัตรูนะครับแล้วก็ค้นหาของออกไปขายด้วยนะนี่คือวิธีการเอาชนะเกมนี้เนี่ยก็จะไม่เหมือนเกมอื่นนะคุณผู้ชมอีกทั้งอย่างที่บอกนะครับแมปก็คือเปิดให้เข้าตลอดนะครับเราจะอยู่ตรงนี้จนฟ้าดินสลายก็ได้นะครับหรือว่าเราเข้าไปแป๊บเดียวไปจุดถอนกำลังก็ออกมาเลยก็ได้นะครับโอ้โอ้ผมจะตายผมจะตายต้องวิ่งไปที่จุดถอนกำลังสภาพจะถึงไหมจุดถอนเอาล่ะทุกคนอยู่กับผมนะครับมีมีดอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้อุ้ยสวัสดีครับผมมาเออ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 อ้ายอ่ะอ้ายอ่ะถ้าแกแพ้มีดของฉันนะแต่ว่าแกกระจอกมากๆนี่ไงล่ะ <laughs> อย่าฉันจะถอนกำลัง <laughs> จุดเขียวอยู่ไหนมันจะมีพูแดงๆคุณผู้ชมที่ทำให้รู้ว่าเป็นจุดถอนตัวนะแล้วเราก็ต้องแบบอยู่ให้รอดจนถึงเวลากำหนดอะที่เขาบอกให้จุด จุด
สวัสดีครับ
อย่านะอย่าไม่มีใครเห็นหรอกไม่มีใครเห็น โอ้อย่า เอออย่ามาเด้ <laughs> เย่สองเกมนี้เนี่ยเราต้องฟาร์มของออกไปขายด้วยนะคุณผู้ชมนี่มันก็จะสามารถเก็บจากศพของผู้เล่นนะครับที่เราจัดการได้ครับกดค้นหานะครับว่าดูว่ามีของอะไรมีค่าเอาไปขายได้บ้างครับหรือว่าเอาไปใช้เองได้บ้างครับโดยของหลายอย่างเนี่ยที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับคุณผู้ชมเราสามารถกดขายได้ครับในตลาดนะครับผมซึ่งจะทำให้ผู้เล่นได้รับเงินมาแล้วก็ซื้อของต่อไปนั่นเองตายตายไปซะตายไปซะตายไปซะ ยังมีอีกเหรอฮึฮึอู้อู้เอาละรูทของ ค้นหาต่อไม่รอแล้วนะ สบู่เอามาทำไมเอ่ยขัดตัว <laughs> สามนะครับเป็นของที่ต้องเอาไปนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับเกราะอาวุธนะครับกระเป๋านะครับรวมถึงหูฟังด้วยหูฟังนี่ดีเลิศประเสริฐศรีมากนะได้ยินเสียงเท้าเสียงยิงกันคุณผู้ชม รวมถึงยาต่างๆนะครับผ้าพันแผลนะครับเพราะว่าพอสมมติเราบาดเจ็บเนี่ยมันจะมีการปฐมพยาบาลที่แตกต่างกันนะคุณผู้ชม สี่ ไอเทมหน้ากากนิรภัยตรงนี้สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยโดนยิงแสกหน้าทีเดียวตายนะคุณผู้ชมไอที่เป็นกระจกอย่างเงี้ยก็สามารถป้องกันเราได้สำคัญมากๆเลยนะครับอย่าลืมซื้อไปด้วยกดไปดงเลยครับนี่ไม่มีหน้ากากนิรภัยหรอ นี่ยิงเสยไปเลยจุดถอนกำลัง จุดถอนกำลังนี่แตกหน้าไปเลยพกกระจกนิรภัยด้วยนะจ๊ะ ห้าเกมนี้นะครับมีระบบหูฟังด้วยนะคุณผู้ชมโดยที่เมื่อเราใส่หูฟังแล้วนะครับจะแบ่งเป็นแถบสีนะครับออกเป็นสองสีด้วยกันก็คือสีขาวนะครับเห็นไหมครับข้างบนเนี่ยแล้วก็สีแดงสีแดงคือจะเป็นการยิงกันคุณผู้ชมแต่สีขาวเนี่ยอาจจะเป็นเสียงเดินและเสียงพูดจะทำให้เรารู้ว่ามีศัตรูอยู่ใกล้ๆนะคุณผู้ชมโอ้ผมได้ยินเสียงคนครับนั่นไง นี่เออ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 หูฟังดีแต่เราได้แหละไม่แม่น หกเกมนี้มีระบบอาวุธซึ่งมีให้เลือกอยู่หลากหลายมากๆเลยนะครับเพื่อนๆสามารถเล่นอะไรก็ได้แต่แนะนำว่าให้เล่นอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนนะครับให้ถนัดมือจะเล่นเป็น เอ เค เบื้องต้นก็ได้นะครับคุณผู้ชมถ้าเราเล่นจนคล่องแล้วเนี่ยเก่งไม่แพ้กันเลยเจ็ดเกมนี้นะครับมีกระสุนอยู่หลายประเภทมากๆขึ้นอยู่กับอาวุธปืนและแต่ละกระสุนนะครับก็แบ่งอีกเป็นหลายประเภทคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นกระสุนเบากระสุนธรรมดานะครับรวมถึงกระสุนเจาะเกราะแต่กระสุนเจาะเกราะเนี่ยส่วนมากก็จะแพงนะครับคุณผู้ชมดังนั้นเราสามารถเลือกที่จะเล็งแม่นๆและยิงที่ขาคู่ต่อสู้ก็เดี้ยงได้เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมต่อไปเป็นเรื่องของกระเป๋านะครับคุณผู้ชมซึ่งกระเป๋าเนี่ยจะมีหลายแบบมากๆนะครับแต่ว่ายิ่งขนาดใหญ่เนี่ยข้อดีคือจุได้เยอะเราสามารถเอาของมาขายหรือว่าเก็บของได้เยอะนะครับแต่ข้อเสียเนี่ยก็คือยิ่งกระเป๋าใบใหญ่นะครับจะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยเห็นตัวเราได้ชัดมากขึ้นมาเรามาช้อปปิ้งกันดีกว่าหุ้ยเอ๋สีเขียวนี่คืออะไรนะเขียวนะคืออะไรกระเป๋า Grab ส่งอาหารเลยหรืออะไรเลิศเลิศเลิศซื้อไว้ก่อนมันดูแบบสนุกสนานต่อไปเป็นเรื่องของยานะครับโดยยาเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสี่ประเภทหลักๆนะครับอันแรกเนี่ยเป็นเกี่ยวกับอาการทางประสาทนะครับคุณผู้ชมถ้าใครเล่นอยู่ในสงครามอาจจะประสาทนิดนึงนะเออก็อย่างเช่นยาแก้ปวดหรืออะไรแบบนี้นะครับก็รักษาตามอาการอันที่สองนะครับเป็นเกี่ยวกับเอ่อการทำแผลนะครับไม่ว่าจะเป็นเลือดไหลนะครับหรือว่าการผ่าตัดนะครับถ้าเราแบบว่าบาดเจ็บหนักเนี่ยต้องผ่าตัดก่อนนะครับรักษายังไงนะครับก็ไม่หายต้องผ่าตัดก่อนนะครับค่อยเติมเลือดทีหลังอันต่อไปกระเป๋าพยาบาลนะครับเรียกว่าการเติมเลือดละกันคุณผู้ชมสมมุติว่าเออถ้าเราเป็นแผลแบบปกติทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถใช้ชุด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 ชุยชุดปฐมพยาบาลนะครับหรือว่าเอ่อกล่องพยาบาลต่างๆได้นะครับเพื่อเพิ่มเลือดอะไรอย่างนี้เนาะอันสุดท้ายเรียกว่ายาโดปแล้วกันหรือว่ายาเสริมนะครับซึ่งถามว่าจำเป็นไหมก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นครับเรียกว่าส่วนเสริมดีกว่าเช่นช่วยการเพิ่มเอ่อการฟื้นตัวความอึดนะครับหรือว่าเสริมกล้ามเนื้ออะไรต่างๆนี้นะคุณผู้ชมต่อไปเป็นเรื่องของค่าความเหนื่อยคุณผู้ชมเวลาสมมุติตัวละครเราเนี่ยมีการวิ่งหรือกระโดดนะครับคุณผู้ชมจะทำให้เราเสียค่าความเหนื่อยนะครับโดยเกรดมันจะเป็นอยู่ข้างล่างด้านซ้ายเห็นไหมเออข้างล่างด้านซ้ายเนี่ย เห็นปะแล้วถ้าเราวิ่งวิ่งเนี่ยวิ่งเนี่ยจะเสียเอ่อ stamina ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ถ้ามีการกระโดดเนี่ยมันจะฮวบฮาบนิดนึงนะครับ ดังนั้นเราจะต้องรักษาเกจ stamina นิดนึงนะครับ เวลาเราหนีเราจะได้หนีได้นะคุณผู้ชม ส่วนสุดท้ายที่สำคัญมากๆนะครับคือเกมนี้เนี่ยทุกคนจะเห็น magazine ใช่ไหมครับผม มันจะไม่ใช่ reload อัตโนมัติคุณผู้ชม เราจะต้องลากนะครับกระสุนใส่เข้า magazine เองนะครับ ไม่ได้เป็นระบบอัตโนมัตินะครับ เน้นความสมจริงสุดๆนะครับ แต่ความสมจริงตรงนี้จะทำให้เราตายห่าได้นะครับ ดังนั้นเราต้องพยายามหาเวลานะครับใส่กระสุนใน magazine นะครับบ่อยๆ นั่นเองนะครับ เพื่อให้เรามีกระสุนตลอดเวลานะ โอ้ โอ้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 อุ้ยกระสุนหมด อย่านะอย่านะดีนะ เราใส่แม็กไว้แล้วไงคุณผู้ชมเห็นปะ ถ้าเมื่อกี้ไม่ได้ใส่แม็กเผื่อไว้นะ ก็คือตุยไม่มีกระสุนต้องใช้มีดจ้วง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับบอกว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับไม่มากก็น้อยนะคุณผู้ชม ถ้าใครมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับถ้าผมเเห็นเนี่ยผมจะรีบตอบให้นะครับผมเป็นกำลังใจให้กันโดยการกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ subscribe นะครับผมแล้วก็อย่าลืมดาวน์โหลดเกมนี้ Arena Breakout มาเล่นด้วยกันด้วยล่ะ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ